สวัสดีค่ะปานปวีณาจากเครือข่ายคนไทยไร้พุงค่ะ
สวัสดีครั บ นิพัฒสิทธิ์จากเครือข่ายคนไทยไร้พุงครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของอาหารประเภทหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่หลายๆคนเนี่ยก็มีความสงสัยว่าเฮ้ยมันดีต่อสุขภาพหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะคะ ที่มีสถานการณ์ของโรคโควิด แล้วก็การความรุนแรงของโรคโควิดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่ากลุ่มคนเหล่านี้ติดขึ้นมา ก็คือเรื่องของเบาหวานแล้วพอพูดถึงเบาหวานเนี่ยก็มีคำว่าหวานแล้วก็จะคุยกันถึงเรื่องของน้ำตาลนั่นเองค่ะพี่นิด
ครับ ครับผมอ๋อน้ำตาลเนาะฮะน้ำตาลเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหนึ่งที่อยู่ในอาหารห้าหมู่ด้วยเราค่อยๆไล่เรียงกันไปนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องน้ำตาลนำหน้ามาเลยคนจะสายแล้วบอกน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพมันร้ายมันเลวร้ายมันโน่นมันนี่อาจจะเย็นๆเรามานั่งไล่กันก่อนว่าน้ำตาลมีความสำคัญยังไงและเราควรจัดการยังไงกับน้ำตาลกันวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อืม โอเคค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนาะน้ำตาลเนี่ยใช้ในการเรียกเรื่องขององค์ประกอบอาหารตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรต
อืม
ถ้าเราพูดถึงเรื่องวิชาชีวเคมีเลยมันก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างของคาร์บอน6ตัวกับคาร์โบ โน่นนี่นั่นซึ่งไม่ต้องลงลึกฮะเรามักจะพบ
ลูกโครงสร้าง
น้ำตาลในอาหารกลุ่มแป้งเกือบทุกชนิดแล้วก็อาหารทุกอย่างที่มีความหวานนะครับเท่ากับว่าเราจะพบน้ำตาลได้ที่ไหนบ้างก็มีอย่างเช่นช่วยผมนึกหน่อยสิมีในผลไม้
อ่ะฮะ อ่า อืม อือฮึ มีในข้าว
มีในนม
มีใน มีในน้ำผึ้ง
อะไรอย่างนี้ครับผมก็พวกนี้จะเป็นกลุ่มน้ำตาลทั้งนั้นนะฮะน้ำตาลเนี่ยใช้ในการเรียกคาร์โบไฮเดรตรูปแบบที่ค่อนข้างเล็กสุดซึ่งสามารถถูกย่อยและนำไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายได้
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับผมและเกือบทุกเซลล์ในร่างกายจะใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้ตัวเองอยู่รอดได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าในทางของทางด้านอาหารเราจะพบว่าน้ำตาลสามารถพบได้ในหลายลักษณะเช่นน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงน้ำเชื่อมหรือกระทั่งน้ำผึ้ง
อือฮึ อืม อืม
น้ำตาลทรายก้อนน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บก็มีทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำตาลให้
ค่ะ
เคลียร์แล้วก็กระจ่างกันมากขึ้นนะครับ
อ่ะโอเคทีนี้ตัวน้ำตาลในอาหารเนี่ยจริงๆมันแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ
ครับผม
ก็คือตัว น้ำตาลที่เป็น added sugar หรือว่าน้ำตาลที่เติมเพิ่มกับอีกอันหนึ่งก็คือ intrinsic sugar ก็คือน้ำตาลที่แฝงอยู่ในอาหารต่างๆนะคะซึ่งสองอันนี้มันก็จะแตกต่างกัน
ครับ นะครับผมโอเคแต่ที่แน่ๆนะครับน้ำตาลทุกตัวเนี่ยจะกลายเป็นพลังงานกลุ่มคาร์โบไฮเดรตง่ายๆคือ1กรัมของน้ำตาลจะเทียบเท่ากับคาร์โบไฮเดรต1กรัมก็คือมีพลังงานอยู่ที่4กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับผมน้ำตาลเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนแปลงในกระบวนการต่างๆร่างกายทั้งเป็นพลังงานสะสมที่ตับที่กล้ามเนื้อต่างๆแล้วถูกนำไปใช้ในจุดต่างๆของร่างกายได้นะครับแต่ว่าในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยที่เราพบว่าทำไมถึงเรียกว่าเบาหวานมาจากการที่ขับถ่ายแบบเบาก็คือปัสสาวะมีน้ำตาลล้นมานั่นเองในคนปกติทั่วไปนั้นภาวะนี้จะไม่เกิดครับ
ค่ะ อือฮึอืม อืม อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ
เราต้องบอกว่าไตแล้วก็กระเพาะปัสสาวะแล้วก็อวัยวะที่ใช้ในการกรองของเสียเนี่ยมันฉลาดมากอะไรที่ยังเก็บไปใช้งานได้อะไรที่มีประโยชน์ร่างกายจะไม่ขับทิ้ง
อืม อืม
แต่ในร่างกายของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีน้ำตาลในเลือดเข้มข้นสูงมากเพราะว่าร่างกายไม่สามารถจะจัดการแล้วก็ควบคุมน้ำตาลได้อีกต่อไป ผลคือน้ำตาลเลยมีล้นเหลือจนปล่อยมาทางปัสสาวะได้นะครับเราเรียกว่าเป็นโรคเบาหวานเนาะทีนี้เนี่ยถามว่าน้ำตาลในเลือดปริมาณสูงนานๆจะก่อให้เกิดผลเสียในเรื่องของสุขภาพต่างๆได้โดยเฉพาะเรื่องของการทำลายโครงสร้าง
อืม อืม อ่า
น้ำตาลที่เยอะผมเปรียบเทียบเหมือนกับการเชื่อมอวัยวะครับเลือดไปผ่านตรงไหนก็เชื่อมตรงนั้น
อืม อืม
ผ่านตาก็เชื่อมลูกตาทำให้วุ้นในตาเสื่อมทำให้เกิดความเสียหายของเส้นเลือดในตา
อืม
ผ่านไปที่ไตก็ทำให้ไตเสื่อมหรือทำให้ตัวเนื้อไตมีปัญหาได้
อืม
นะครับผมซึ่งนั่นนะครับก็เป็นนิยามของการเป็นเบาหวานนั่นเองเนาะทีนี้เนี่ยเราจะกลับมาดูกันที่ว่าน้ำตาลในอาหารนั้นสามารถเลือกกินยังไงได้บ้าง
ค่ะ อืม
น้ำตาลในอาหารนะครับจริงๆเราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทด้วยกันประเภทแรกคือน้ำตาลที่มีอยู่ตามอาหารในธรรมชาติ
อ่าฮะ
พบได้อยู่แล้วในอาหารทั่วไปเราเรียกว่าเป็นน้ำตาล
อืม
intrinsic หรือน้ำตาลที่ติดมาตั้งแต่แรกเลย
อืม อืม
กับน้ำตาลประเภทที่2คือ added sugar หรือน้ำตาลที่สามารถเลือกแบ่งตักเติมใส่อาหารที่หลังได้นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยน้ำตาลในอาหารหรือ
อืม ค่ะ
intrinsic sugar สามารถพบได้ในผลไม้หรือแป้งหรือสิ่งต่างๆพวกนี้สามารถหากินได้ตามทั่วๆไปแล้วก็อยู่ในปริมาณที่แนะนำหรือเหมาะสมทั่วๆไปซึ่งผลเสียต่อสุขภาพนั้นไม่ชัดเจน
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดจากการที่บริโภคอย่างสมดุลและเหมาะสมแทบจะพูดได้เลยว่าไม่มีผลเสีย
ก็คือเอาง่ายๆว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของแป้งคาร์โบไฮเดรตที่กินไปปุ๊บแล้วก็ย่อยไปเป็นน้ำตาลในร่างกายเรานะคะ
ครับ
ถ้าจะให้ดีในการกินพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของการกินที่มันมีใยอาหารร่วมด้วย
ครับ
เช่นสมมุติว่าถ้ากินข้าวก็กินข้าวกล้องเนาะถ้าเป็นนมก็โอเคนมกินได้มันเป็น
ครับ
intrinsic แต่ว่าเวลาเลือกกินนมก็อาจจะเลือกเป็นนมรสจืดอะไรอย่างนี้นะคะก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ
ครับผม ครับแต่ว่ามาดูอีกประเภทหนึ่งก็คือ added sugar เนาะ
อือฮึ อืม
ซึ่งคำแนะนำที่หลายๆคนเคยได้ยินว่ากรมอนามัยหรือว่าหลายๆองค์กรเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรจะบริโภคน้ำตาลเกินวันละ6ช้อนชาหรือ24กรัม
อือฮึ
น้ำตาลในส่วนนี้เราหมายถึง added sugar หรือน้ำตาลเติมครับน้ำตาลเติมนี่อย่างง่ายๆเลยคุณเห็นมวลสารของอะไรสักอย่างที่ไปใส่อาหารแล้วมันหวานขึ้น
ค่ะ อืม
น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บหรือกระทั่งน้ำผึ้งเรานับน้ำตาลเหล่านี้ทั้งหมดเป็น
อือฮึ อืม
added sugar
น้ำตาลมะพร้าวด้วย
น้ำตาลมะพร้าวก็ถือว่าเป็น added sugar ครับฉะนั้นเนี่ยในวันหนึ่งเราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเหล่านี้เกินวันละ6ช้อนชา
อ่าค่ะ อือฮึ
ถ้าอยากกลับไปที่ตัวนมจืดเหล่านั้น นมจืดเป็นน้ำตาลตามธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นนมปรุงรสเช่นนมรสช็อกโกแลต
ค่ะ
นมรสสตรอเบอรี่
อืม
จะมีการ added หรือมีการเติมน้ำตาลมาแพร่มาอย่างแน่นอน
เติมน้ำตาลเพิ่มไป อือฮึ
นะครับผมก็ให้หลีกเลี่ยงแล้วก็เลือกระวัง ฉะนั้นเนี่ย trick ง่ายๆในการกินน้ำตาลอย่างเหมาะสมคือพยายามกินอาหารที่เน้นรสจากธรรมชาติจะปลอดภัยกว่าจะได้น้ำตาลลดลงส่วนอาหารที่มี
อืม อือฮึ อืม
added sugar กินบ้างได้เพื่อความอยากเพื่อความหลากหลายแต่อย่ารับประทานหรืออย่ากินเป็นอาหารหลักจะดีที่สุดครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีหลายๆคนเลือกที่จะใช้ทางเลือกเพิ่มเติมนะคะก็คือตัวน้ำตาลเทียมนั่นเองนะคะน้ำตาลเทียมเองนะคะก็ถือว่าเป็นสารที่ทดแทน ความหวานนะคะจากน้ำตาลทรายปกติที่เรากินอยู่นะคะแล้วก็มีหลายๆตัวเลยนะคะในปัจจุบัน
ครับผมซึ่งน้ำตาลเทียมเนี่ยคุณสมบัติหนึ่งที่ต่างจากน้ำตาลแท้ข้อเดียวเลย
นะคะ อือฮึ
น้ำตาลเทียมต้องให้พลังงานต่ำกว่าหรือไม่ให้พลังงานเลย
อืม
ซึ่งในธรรมชาติตอนนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งน้ำตาลเทียมที่เกิดจากการผลิตของมนุษย์ได้หลักๆ2กลุ่ม
อืม
หนึ่งก็คือกลุ่มน้ำตาลเทียมทั่วไปเช่นอะซิซัลเฟตโพแทสเซียม
อือฮึ
นะครับหรือว่าซูคราโลส
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มน้ำตาลแอลกอฮอล์
อือฮึ
ซึ่งการใช้งานส่วนใหญ่จะแตกต่างกันน้ำตาลแอลกอฮอล์เช่นซอร์บิทอลแมนนิทอลพวกนี้เนี่ยจะนิยมใส่ในลูกอมขนมหวานมากกว่า
อือฮึ อือฮึ
เป็นน้ำตาลที่ให้ความหวานแต่แบคทีเรียไม่สามารถนำไปใช้ได้
อือฮึ
จึงมักนิยมใส่น้ำยาบ้วนปากหรือลูกอมต่างๆที่ไม่ต้องการให้กินและฟันผุส่วนพวกอะซิซัลเฟตโพแทสเซียมซูคราโลสพวกนี้เนี่ยอาจจะนำไปผสมกับอาหารกับสูตรอื่นๆ
อืม อืม
เพื่อให้เกิดความหวานที่ใกล้เคียงกับน้ำตาลตามธรรมชาติที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะให้พลังงานต่ำมากหรือแทบจะไม่ให้เลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับผม
ก็ตัวน้ำตาลเทียมเองนะคะก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งที่สามารถใช้แทนตัวน้ำตาลทรายได้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แนะนำเนาะว่าจะต้องกินแบบว่าหวานๆไปเลยตลอดเวลานะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีภาวะเรื่องของอาการติดหวานเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนที่จะเลือกใช้น้ำตาลเทียมนะคะทดแทนน้ำตาลทรายนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีต่อสุขภาพเสมอไปนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะเขาอาจจะเลือกกินน้ำตาลหรือว่าเลือกกินอาหารที่มีพลังงานเยอะมากกว่าอื่นๆก็ได้นะคะ
ครับผมแล้วก็เรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์พวกน้ำตาลเทียมหรือว่าผลิตภัณฑ์สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนาะก็จะยังมีข้อจำกัดบางส่วนเช่นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้น้ำตาลแอลกอฮอล์เช่นซอร์บิทอลแมนนิทอลหรืออะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยทอลทอลออทั้งหลายเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อะฮะ
มันจะยังมีข้อจำกัดอยู่คือปริมาณที่มากเกินไปจะกระตุ้นให้เกิดการถ่ายท้องหรือว่าท้องเดินได้
อือฮึ
นะครับก็พูดง่ายๆคือลูกอมน้ำตาลเทียมมันไม่ใช่อมมันทั้งกระปุกในวันเดียว
อือฮึ
ก็มีโอกาสที่จะเกิดการท้องเดินได้นะครับผม
อือฮึ
แล้วก็อื่นๆนะฮะจะมีเช่นบางตัวซึ่งในตอนนี้ปัจจุบันประเทศไทยจะไม่อนุญาตให้ใช้
อืม
นะครับคือคุกสารกลุ่มแซคคารินหรือว่าขัณฑสกรเนื่องจากเป็นการพบว่าพบรายงานว่ามีการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะในหนูทดลองในประเทศไทยจึงไม่อนุญาตให้ใช้แต่ในต่างประเทศจะมีการใช้ผสมผสานในโดสที่ต่ำลงและอาจจะปลอดภัยกว่า
อืมอืม อืม อือฮึ อืม อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยก็คือการใช้น้ำตาลเทียมให้ใช้อย่างมีสติ
อืม
ให้ใช้อย่างค่อยเป็นค่อยไปถ้ามีความจำเป็นค่อยเลือกใช้
อือฮึ
สถานการณ์ที่จำเป็นอย่างเช่นเรื่องการชงกาแฟการชงเครื่องดื่มเนี่ยอาจจะพิจารณาใช้น้ำตาลเทียมได้โดยไม่ใส่น้ำตาลแท้แล้วก็ใช้นมผสมกับน้ำตาลทรายแท้น้ำตาลทรายเทียมอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็จะสามารถเป็นเครื่องดื่มที่ควบคุมน้ำตาลไปได้หรือว่าเครื่องดื่มบางอย่างอย่างเมืองไทยที่ได้รับความนิยมเช่นหญ้าหวาน
อือฮึ อืม
หญ้าหวานอาจจะมีให้ใช้ทั้งรูปแบบสารสกัดแล้วก็เป็นตัวหญ้าตากแห้ง
ค่ะ
คุณอาจจะต้มหญ้าตากแห้งที่เป็นหญ้าหวานร่วมกับน้ำสมุนไพรอื่นๆเพื่อให้ความหวานได้
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาล
ค่ะ
อันนี้แหละคือลักษณะการใช้งานของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่มากจนเกินไป
อือฮึ ค่ะ
ส่วนคำว่ามากเกินไปพอเดาได้ไหมครับว่าสถานการณ์ไหนบ้าง
ก็คือเอะอะอะไรก็คือใส่เลยอยากกินทั้งวันกินตลอดนะคะเหมือนกับเรื่องของน้ำเปล่าเราน่าจะเคยแนะนำกันไปแล้วว่าถ้าดีที่สุดก็คือกิน ดื่มน้ำเปล่าที่ไม่มีรสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าจะต้องกินน้ำที่มีผสมน้ำหวานแล้วก็ดื่มน้ำตาลเทียมหรือว่าดื่มเครื่องดื่มผสมน้ำตาลเทียมนะคะตลอดเนี่ยอันนี้ก็คือถือว่ามากเกินไปก็จะต้องระมัดระวังในการรับประทานด้วยนะคะ
ครับผมเพราะพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเราถูกผลิตมาเพื่อใช้ในการช่วยปรับพฤติกรรมการกินหวานให้ค่อยๆหวานลดลงแล้วก็ต้องการตัดปัญหาจากการได้รับน้ำตาลจริงๆไปก่อน
อือหือ อืม
พูดง่ายๆคือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลปลอดภัยที่จะใช้แต่ขอให้ใช้อย่างสมเหตุสมผลก็จะดีกว่าครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีคำถามเกี่ยวกับว่าเอ๊ะแล้วน้ำตาลเทียมของอันนั้นอันนี้สามารถใส่ในอะไรได้บ้างทางหนึ่งที่ดูได้ก็คือปรึกษากับทางเภสัชกรหรือว่านักกำหนดอาหารรวมทั้งอ่านคำแนะนำข้างฉลากว่าเหมาะสมกับอาหารประเภทใด
อือหือ ค่ะ อือหือ อืม อ่าฮะค่ะ
ก็สามารถทำให้คุณใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลได้อย่างเหมาะสมได้ในที่สุดครับ
ค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเรื่องของน้ำตาลนะคะก็สรุปก็คือกินได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะระวังในเรื่องของตัว
ครับ
added sugar นะคะวันหนึ่งไม่เกิน6ช้อนชาต่อวันนะคะและสุดท้ายนะคะน้ำตาลเทียมนะคะสามารถรับประทานได้แต่ก็เป็นทางเลือกอันนึงนะคะที่เราไม่ควรรับประทานบ่อยในแต่ละวันนะคะก็วันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะค่ะค่ะถ้ายังไงนะคะวันนี้นะคะทางทีมเครือข่ายคนไทยไร้พุงนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ